สงขลาฝั่งนาที กลิ่นสารพิงยังตรึงเตือนแสงเดือน เตือนตรึงใจ สนแกว่งไกว ดูแสนงาม เรือลำน้อยลอยตามหน้าน้องงามลอยหา เสียงสน กระซิบสัญญา ฝากหน้าผา ให้เตือนใจ สั่งรักพี่ไว้ น้องมอบใจ ให้อะไรหา พี่ไม่ลืมสงขลา เสียงสนที่เคยสัญญาตราบจน ชั่วชีวังพี่สลาย
เมื่อ วันที่ 31 พฤษภาคม 2563 นายไพโรจน์ สุวรรณจินดา รองนายกเทศมนตรีนครสงขลารวมกับร้าน ลีวิวัฒน์ ร่วมกับ มูลนิธิเจ้าแม่ทับทิมสงขลาแจกข้าวสารบะหมี่สำเร็จรูปไข่ไก่และน้ำดื่ม จำนวน 300 ชุด หน้าศาลเจ้าแม่ทับทิมสงขลา และยังคงแจกต่อไป จนถึงวันอังคารวันศุกร์และวันอาทิตย์ที่ 7 มิถุนายน 2563 ประสานงานประสานใจ
สั่ง
ช่วยเหลือประชาชน้สู้ภัยโควิด
รักพี่ไว น้องมอบใจ
-19 สวัสดีครับ
ให้อะไรหา พี่ไม่ลืมสงขลา เสียงสนที่เคยสัญญาตราบจน ชั่วชีวา พี่สลาย